นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือเอาเพื่อนส่งโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยผมก็นั่งคิดกับตัวเองว่าเอ๊ะ ทำไมชีวิตเรามันแย่อย่างนี้วะ ทำไมมันต้องมาจนอีกรอบหนึ่งอะ สมัยก่อนจนมันยังไม่พออีกเหรอ ทำไมต้องมาจนอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่ผมก็พยายามทำใจตอนเช้าก็มาฟังวิชาการไลก้า เพื่อจะเติมกำลังใจเพื่อที่จะต่อสู้ต่อเพื่อที่จะแก้ปัญหาต่อ วันนั้นมาฟังวิชาการไลก้า ก็เติมไฟขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แต่มันยังไม่พอ ผมก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน จากที่ไม่เคยกลับมาหลายปี กลับบ้านไปหาแม่ แม่ผม นะครับอายุ70แม่ผมอายุ70ปี แกยังทำงานหนัก ยังไปถางหญ้าในไร่ วันที่ผมไปถึง แม่ยังอยู่ในไร่ผมไปตามแม่ในไร่ออกมา มือแม่เนี่ยเป็นแผลหมดเลย เพราะต้องเกี่ยวหญ้า เพราะต้องดายหญ้าเพื่อนำไปขาย แม่ผมอายุ70อยู่คนเดียวนะครับแกอยู่บ้านคนเดียวพี่น้องก็จะช่วยกันดูแล เพราะแกไม่ชอบอยู่กับใครแกทำงานเอง ทำไร่เอง ผมไปเห็นสภาพแม่ผมผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้เพราะแต่ก่อนผมไม่เคยคิดเลยนะว่าแม่ผมจะลำบากแค่ไหน วันนั้นผมกลับไปผมรับไม่ได้ ผมเดินออกมาจากกระท่อมที่แม่อยู่ ไปใต้ต้นมะม่วงแล้วผมบอกกับตัวเองว่า ชีวิตที่ผ่านมามึงทำอะไรอยู่ วันนี้แม่มึงยังไม่สบายเลย วันนี้แม่ยังไม่สบายเลยมึงทำอะไรอยู่ เจออุปสรรคแค่นี้เจอปัญหาแค่นี้มึงจะถอยแล้วเหรอ ผมบอกกับตัวเองเอาหัวโขกต้นมะม่วงไป 2-3 ที แล้วบอกว่า ไอ้ความคิดที่ไม่ดีไอ้ขี้เกียจ ออกจากตัวเดี๋ยวนี้ ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ต่อไปเราจะมีฝัน เราจะทุ่มเทเพื่อคนที่เรารัก วันนั้นผมบอกกับตัวเอง แล้วผมไปกราบแม่ ผมสัญญากับแม่ผมว่าแม่ ต่อไปนี้แม่ต้องสบาย แม่ลูกไม่เคยส่งเงินให้แม่เลย ต่อไปนี้ลูกจะส่งทุกเดือน ลูกจะหาเงินได้เยอะ เพื่อกลับบ้านให้ได้บ่อยๆลูกจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ เพื่อวันหนึ่งจะเอาแม่มาอยู่ด้วย ผมมีฝันที่ใหญ่ขึ้น ผมลืมชีวิตที่ล้มเหลวไปมีฝันที่ใหญ่ขึ้นกลับมากรุงเทพ ผมประกาศกับเพื่อนๆเลยว่า1 เดือนต่อไปนี้ ผมจะซื้อรถใหม่ ผมจะใช้หนี้ให้หมด ผมก็ทุ่มเททำงานนั่งรถเมล์ครั้งหนึ่ง นะครับ นั่งรถเมล์ครั้งหนึ่งลุยทำงานในเดือนแรก ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น ผมล้มเหลว รถเมล์ไม่ได้ รถเก๋งไม่ได้ได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งครับ 1 เดือนผ่านไปได้มอเตอร์ไซค์มา1 คัน แม้มันจะพลาดเป้าใหญ่ไปหน่อย ผมก็ตั้งเป้าหมายใหม่ เดือนต่อไปผมต้องซื้อรถให้ได้ ประกาศกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ให้เหยียบเลยคราวนี้ให้เหยียบเลย เพื่อนหลายคนขัดรองเท้าไว้รอ นะครับ ผมก็คิดว่าเขาคงขัดรองเท้าไว้รอแน่ เพื่อนเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้แต่ผมยังจำได้ เดือนนั้นผมจำได้นะครับรถคว่ำเดือนตุลา รถคว่ำวันที่9กันยานะครับพอเดือนตุลาผมนั่งรถเมล์ขายประกัน พอเดือนพฤศจิกานะครับช่วงจะปิดบัญชี นะครับผมเริ่มขับมอเตอร์ไซค์ ช่วงนั้นเป็นช่วงมรสุมฝนตกทุกวัน ผมไปหาลูกค้านะครับเปียกเกือบทุกวัน ลูกค้าแนะนำลูกค้าไม่รู้จัก ก็เปียกไป แต่เชื่อไหมครับหลายหลายครั้งที่เราเปียกแล้วไปหาลูกค้า ลูกค้าต้อนรับดีลูกค้าตัดสินใจทำประกันกับผม ผมไม่สนหรอกว่าลูกค้าจะมองผมยังไงผมสนว่าผมมองเขายังไงผมต้องการสร้างสวัสดิการให้เขายังไง แล้วฝันผมใหญ่ ผมทุ่มเท ทำสุดท้ายในเดือนที่2ต่อมาผมสามารถซื้อรถใหม่ได้1คันครับ